คุยนัวหัวม่วนกันเว้าเรื่องเลข
ครับผม
บ่โซกันเรื่องหยัง
ครับผม
ค่ะโซกันมื้อวานนี้แล้วค่ะโซกันเรื่องอันนี้ก็ดาวโจรปล้นมาม่า 90ก็มาก่อนเนาะค่ะมาก่อนเวลาผู้ลางคนก็ถามเวลาปู่ปู่สิมาถามเฮ็ดหยัง
ครับ <laughs>
ก็แล้วแต่เวลา
เพราะว่าไปจะบายอย่าง
ไปตั้งแต่บ่ายพุ่นนะ
แต่ว่าผู้เอาแต่บ่ายอากลากก็มีนะ
ยิ้มยิ้มไปสบาย
ที่ไปจะบาย
บ่าย
ก็
ยิ้มเอาแต่บ่าย
ได้ยินแล้วว่า
2 ทุ่มมายิ้มตายอากลากมันว่า
ได้ยินแล้วว่ากูว่าลงไว้ลงไว้ลงไว้ตอนนั้นก็ลงไว้คือกันเลย
ผู้เอาตะเวนก็เอาตะเวนโพดเนาะ
เออ
แม่นค่ะ
ผู้รอบผู้เฒ่ารอบดึกบัดนี้ออกมาหมด ก็เลยบ่ได้นะคะแต่ก็มีผู้โชคดีเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ครับ
น้ำตก
นี่ล่ะ
น้ำตก78ครับผม
น้ำตก78เนาะค่ะพร้อมกับ หอปู่ตา997เนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็
ทั้งสองรายการเลย
โจรปล้นมาม่า90ค่ะ
จนปนมามา90มาแต่ 2 ทุ่มครึ่งบ่ได้ปน6 ทุ่ม 6 ทุ่มปน92บ่
ครับ
นี่ตัวให้พินิจพิจารณาความเว้าความจาของปู่นะคะเป็นเงินเป็นคำ นี่ล่ะมันก็แล้วแต่โชคไผมันเนาะค่ะลงถูกจังหวะก็ได้นะคะอันแม่ครูก็ให้เป็นได้แค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณสำหรับ FC ที่ร่วมบุญมานะคะสาธุให้เพิ่นได้โชคได้ลาภได้โชคได้มานให้ปลดเปลื้องหนี้สินสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อที่ร่วมบุญมากับแม่ครูสาธุค่ะ นั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็ร่วมบุญมาบ่ขาดสายแม่นว่า สิได้บ่ได้ผู้ลางคนกิจการงานเพิ่นดีขึ้นนะคะกิจการงานเพิ่นราบรื่นบ่แม่นว่ามีแต่การเสี่ยงโชคเด้ ค่ะเพิ่นก็ได้คือเก่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ทำบุญกับแม่ครูถือว่าสะสมสร้างบุญมาตลอด ค่ะมันนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเพิ่นปู่แล้วก็พรให้สูงจังซี่จ้า
โอ้แปด
มื้อเช้าก็ได้หลายรอบแม่นบ่
สามตัวแล้วค่ะ
แปด
84
รถขาวแม่ครู
แปดสี่มันเหรอครับเนี่ย 84
84 มาดีดี
ออกรถคันขาว
เลขรถขาวของแม่ครัว
สามตัว
แม่นค่ะ1684ค่ะ
1684มัน184เนาะ
ค่ะ
บ่เป็นหยังเอาใหม่ ค่ะได้เรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆเนาะค่ะแม่ครูก็พาทยอยทยอยเฮ็ดบ่มีเงินแสนเงินล้านเนาะค่ะ คันสิไปหวังว่า50ล้านสร้างหม้องนี้แล้ว20ล้านสร้างหม้องนี้แล้วแต่แม่ครูบ่คิดคือหมู่แม่ครูก็สิเก็บเงินบาทเงินเบี้ยจังซี่ล่ะเนาะ100 200สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็จ่ายสร้างเพิ่นไปเรื่อยๆคือจั่งสร้างแดนนรกแดนสวรรค์ก็เป็นเงิน2ล้านแต่ว่าแม่ครูก็บ่ได้ระบุว่า2ล้านต้องสิเฮ็ดแม่ครูก็คุยกับช่างเรียบร้อยก็คือตกลงสร้างค่ะแม่ครูก็จ่ายเป็นงวดเป็นงวดเป็นงวดไปเนาะค่ะ
ครับ
มันก็หมดไปเองค่ะมันก็ได้สร้าง คือจั่งทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูสร้างสิเป็นแบบนั้นหมดเนาะค่ะบ่แม่นว่าสิเอาเงินเป็นก้อนมาตุบเทื่อเดียวเฮ็ดเทื่อเดียวบ่แม่นเนาะค่ะ บ่แม่นว่าสร้างประตูโขงสร้าง ศาลา3 ล้าน5 ล้านจั่งซี้เอาเงิน5 ล้านไปวางบ่แม่นเนาะค่ะที่นี่ล่ะคือการสะสมสร้างบุญให้ FC ให้อีพ่ออีแม่ซุผู้ซุคนได้เฮ็ดได้สร้างไปนำผู้เพิ่นเงินน้อยผู้เพิ่นบ่มีทุนเพิ่นทำการทำงานมาผู้ลางคนทำงานก่อสร้างมาเพิ่นว่า ผมได้รับเงินแล้วเด้อแม่ผมได้รับเงินผมขอร่วมบุญไปนำแม่เด้อเด้อจะห้อยแขนไปจัก200เด้อเนี่ยคือเพิ่นเฮ็ดจากจิตจากใจเนาะค่ะเนาะเงิน100 200ก็เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ถือว่าได้ร่วมสร้างไปนำกันกับแม่ครูบ่จำเป็นต้องว่ามีเงิน50,000มีเงินแสนจั่งสิร่วมสร้างบ่แม่นเนาะค่ะอันนี้สร้างได้ทุกบุญเนาะค่ะทุกบุญที่แม่ครูเฮ็ดที่แม่ครูสร้างเฮาก็อธิษฐานอนุโมทนาสาธุไปนำกันกับแม่ครูเนาะค่ะทุกบุญเนาะค่ะที่แม่ครูเฮ็ดสร้างเพิ่นก็รับรู้คือเก่าเนาะค่ะแม่นว่าเฮาบ่ได้เอ่ยนามจั่งซี้นะคะ ก็ได้เฮ็ดได้ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มีอีหลีมี100แบ่งโอนมาทำบุญนำแม่ครูจัก59 บาทได้เด้อจั่งซี้ก็มีเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะคือเพิ่นเฮ็ดจากจิตจากใจอีพ่ออีแม่นะคะแม่ครูก็เห็นใจเพิ่นคือกันแต่ว่าก็ญ้อนว่าเพิ่นอยากทำบุญเนาะค่ะอยากเฮ็ดบุญร่วมกับแม่ครูเพิ่นก็อุตส่าห์เนาะค่ะร่วมบุญมาสิฝากมาทางช่องยิ้มหรือว่าแตงโมไอ้เอกวัน ณัชชาหรือว่านาคน้อยหรือว่าขาเหี้ยนนะคะเพิ่นก็เอามาขึ้นจั่งซี้ล่ะค่ะรายชื่อรายเสียงพร้อมกับพวงมาลัยนะคะเป็นเงินน้อยเงินหลายปัจจุน้อยปัจจุปัจจัยน้อยหลายบ่ได้ว่า
ครับ
แล้วก็บ่แม่นการเรี่ยไรนะคะแม่ครูบ่ได้เรี่ยไรเด้อค่ะเด้อคือสิ่งที่แม่ครูเฮ็ดแม่ครูเฮ็ดอยู่แล้วจั่งซี้นะคะแม่ครูสิสร้างนี่สร้างนี่แค่บอกบุญเพิ่นก็อยากร่วมมาจั่งซี้ก็ได้จั่งซี้นะคะบ่แม่นว่า ร่วมบุญมาเด้อจั่งซั้นจั่งซี้มันเป็นการเรี่ยไรเนาะค่ะอันนี้คือแม่ครูเป็นสะพานบุญแล้วก็เป็นแนวทางแนวทางก็คือการเสี่ยงโชคการเสี่ยงโชคคือหวยรัฐบาลไทยของเราแม่นบ่ค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะคือปู่เว้าเราก็ไปหยิบไปจับไว้จั่งซี้แหละคือ11จั่งซี้เราไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้ก็ได้คือน้ำตกปู่ตา7887แม่ครูไปจับก็ได้ท้าย3ตัวเนาะค่ะ387จั่งซี้เนาะค่ะ
ครับผม
มันก็ได้ห่าเทื่อเราไปหยิบจับท้ายมัน79แต่ว่าด้านหน้ามันผัดออกเป็นหน้า3ตัวจั่งซี้
ครับ
ค่ะนี่แหละเราก็เล่นซุมื้อนี้นะคะหยิบจับไว้สำหรับฉลากกินแบ่งรัฐบาลจั่งรอติดตามฟังนำปู่เอาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่โอ้อันนี้มีติ๊บนำแม่นบ่ค่ะ อันนี้เพิ่นก็ฝากมาทางช่องยิ้มนะคะนางวันนิพานะคะ
ครับ
รวมบุญมากับปู่390เอาให้แม่ครู100แล้วก็ยิ้ม100นะคะ สาธุค่ะ แล้วก็
300 500
แล้วก็นสลำคีคงทวีนะคะถวายปู่500นะคะให้แม่ครู100ยิ้ม100นาคน้อย100ขาเหียนก้านยาวเนาะค่ะ ขาเหี้ยนก้านยาวแล้วก็นาคน้อยคนละ100เด้อค่ะเด้อพร้อมกับยิ้มนะคะยิ้ม 100ให้ครู100สาธุค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ที่ร่วมบุญมาบ่ขาดสายเนาะค่ะ นี่ล่ะเงิน200 300เฮาก็สร้างบุญได้เฮ็ดบุญได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ บ่จำเป็นต้องรอเงินแสนเงินล้านผู้ลางคนว่าถูกจักล้านจั่งสิแบ่งไปทำบุญจักแสนจั่งซี้บ่ต้องรอขนาดนั้นก็แม่นว่าเราได้เท่าใดก็ตามเราเฮ็ดได้คือเก่าเนาะค่ะมันอยู่ที่ใจของเรา
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็สร้างไปเรื่อยๆเด้อค่ะ สร้างไปเรื่อยๆจนกว่าปู่สิหยุดเท่านั้นล่ะคันปู่บ่หยุดแม่ครูก็มีเงินปัจจุปัจจัยก็คือเงินโชคเงินหมาน จั่งซี้ล่ะคือการเสี่ยงโชคมันก็ได้มาจั่งซี้นะคะบ่แม่นว่า ให้คนงมงายมาเล่นการพนันนะคะอันนี้ก็คือเรามีสตินะคะเล่นให้มีสติแล้วก็ทุกคำเว้าคำจาปู่ก็มีความหมาย
ครับผม
เราฟังแล้วเราได้คติสอนใจถึง ชีวิตจริงแม่ครูเป็นมาจั่งใดแล้วก็มันก็เป็นตัวอย่างให้ FC ได้เบิ่งหลายผู้หลายคนเนาะค่ะคือการสู้ชีวิตแล้วการเชื่อมั่นถือมั่นเนาะค่ะแล้วก็มีสัจจะในสิ่งที่เราเว้าไว้ ถ้าเรามีสัจจะเราเว้าแล้วเราเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างก็สิสำเร็จเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ประทานโชคลาภให้เรื่อยๆเนาะค่ะ บัดนี้นิมนต์ปู่ เออลงแล้วนะ
184
จบ
สี่ดอก
184บ่ล่ะ
แม่นสามตัวเลย
เขาว่าเขาพิมพ์84ทั้งวัด
เรียกหยัง
มันสิออก84เบิ่งอยู่ติ
เขาด่วนขณะนี้เร็วๆเพราะว่ามันจะไม่ทันแล้วนะ รถจะออกแล้วบอกชื่อ
ครับปู่
รถจะออกเวลาไหน
เวลาบ่ายโมงปู่
บ่ายโมงผมบอก มันไม่ได้ออกเที่ยงเลยหรือมันออกบ่ายโมงผมเริ่ม
ครับปู
กับพักกินข้าวกินน้ำเขาก็ไม่ได้หวา ก็จะเอาเป็นเอาตายได้ถึงว่ากระไดเนาะ
ค่ะปู่
ก็จะพูดจะเกินหลายใช่หรือไม่เนาะ
ครับปู่
บอกว่าหามหูหามคำเขาน้ำบ่กินนะ มาปักปั่มคักเนี่ย มางมง่ายคักเนี่ย ผู้ใหญ่สอนให้เด็กการพนัน หยุดอย่างนี้แล้วลูกหลานหยุดจะพักกันในการพนันเด็ดขาดแล้วลูกเด้อ การพนันบ่ได้คอยให้คนดีขึ้นนะลูกนะมันจะติดผ่าน
ค่ะปู่
เพราะฉะนั้น คันพ่อลงได้เด้อก็เอา น้องเยี่ยม
ครับปู่
เพราะกินไว้จัก500 700ก็เอาแต่ตัวเยี่ยม
ครับ
จะไปหวังถ้าเยอะถ้าได้เงินแสนเงินล้านยืมเอ้ย
ครับปู่
เงินบาทเงินเบียคือมาคู่ว่าก็ได้คือเลยค่ะทางวัดว่าอารามนะ ว่าไม่ว่าคือเรื่องเงินไปก่อนผู้ใดก็คือเรื่องมาคือมาสั่ง ผู้ละคนมาโอ้ยหายใจจักทิพย์ร้านเด้อผู้ขาคือไปทางช่วยมาคู่ คือทางช่วยลูกเราจัก100 200ถือว่าจะถือว่าเรื่อง ก็จะไปคือจังไงไหนแม่คนเขาคือคือทางตั้งใจคือขัดตัวแม่งบอก
ครับปู่
คือเฮ็ดนักก็เฮ็ดมาเป็นตัวเป็นตอนขัดตัวมือจะคว้าเบาการกระทำบ่เฮ็ดบ่ลงมือมันบ่ได้ดอกเด้อ เฮ็ดอีหยังก็ได้ มันอยู่ที่การกระทำไม่ใช่คำพูดเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นคอยใครก็คอยแต่อยากจะได้คู่ ขั้นได้โชคกูจังคือเฮ็ด ขั้นกูบ่ถือเลขกูก็บ่เฮ็ดแน่เป็นจังซั่นอีกแล้วได้อ แสดงว่าใช่ชาติหนึ่ง ถ้าบ่ถือเลขคือโบลูกร้านคงจะทำบุญไม่ได้ใช่ไหมลูก มันเป็นอย่างนั้นเนาะจิตใจของมนุษย์ เพราะมันว่าถือรอจะโชคลาภเลิกกันเฮ็ดบุญได้ ผู้ใดเขากูเบ้าอย่างนั้นโชคกระปกนั่นการพนันกูจ้างเบ้าประชา อันนี้ว่ามันเกินการพนันได้ลูกเด้อบ่ได้กอกหลุมได้ลูก บ่ได้ถึงคิดเข็นเด้อ น้องเยี่ยม
ครับปู่
อันนี้เขาว่างขายมันบ่เยี่ยม
ครับ
เข้าไปยึดไปจับเข้าได้มันเป็นเงินโชคเงินราบเข้าใจหรือยัง ว่ามันเงินการพนันมันก็เลยได้มาเฮ็ดมาทาง กูว่าเอาว่าเงินการพนันก็เลยเงินเบื่อกูว่ามาทางแต่มันถือเป็นบาปผัดว่าหรือเรื่อง
ครับ
เอาแต่มันได้ทางบ่ระบาดเนี่ย ใครมามือเงินตูมันได้ทางบ่ขอถาม
บ่ได้สร้างดอกครับปู่
ได้ทางกะ คนรันรานคนถึงมือดอกคนหนึ่งเนาะอือเนาะ
ครับปู่
เพื่อที่ไปขายเงี้ยขายท่านมาทางวัดนี่ยากกูได้เรื่อง
ครับ
คำว่าได้เงินโชคเงินราง เงินเทวดาผัดว่าหรือคนเฮา กะจังสันกะจังได้มาขอพรคือทักคือ เป็นทั่วโลกนั่นแหละลูก บ่เลือกชนชั้นวรรณะบ่เลือกโจรผู้ร้าย บ่เลือกยศถาบรรดาศักดิ์ต่างคนก็อยากมีโชคลาภใช่ไหม มาขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนนั่นแหละ บ่ว่าหน้าได้ดอกอยากได้โชคหมด แม่นบ่
ครับปู่
เมื่อเกี่ยวอธิษฐานขอว่าเอาเด้อโชคลาภ เงินค้ำกำแก้วมันคือให้ขอว่าเอาดอกคือนั่งก็คือละภาวนาก็คือละ ขอว่าใช้เงิน มันว่าใช่มันใช้ได้บ่ได้เงิน
เฮ็ดบ่ได้ดอกครับปู่
มันบ่ใช่ก็กะเอ้ยปากคือเก่านั่นกลัว หรือยังไงกันเนี่ย พ่อไม่เข้าใจโลกมนุษย์เลยไง น้องยิ้มเนาะ
ครับปู่
ถึงเราไม่บายเงินก็ช่างถึงเราไม่ใช้ก็ช่างเราก็ออกคำสั่งไง เยี่ยม
ครับ
ไปคือค่ายเด้อนะ เอางั้นเราไปคือยืมประมาณเงิน
เงินนะครับปู่
นั่น เยี่ยมเขาว่ามือเด้อ เอางั้นเราไปคือเยี่ยม
เงินครับปู่
นั่นใช่บ่เงินบ่
ใส่ครับ
ในวัด สีมันจางเด้อชาติน่ะชาติพ่อไงสูพ่อไงขาวพ่อไงมาน่ะได้ออกเหมือนกันเด้อ พักเอาสีมาท่าเด้อเฮ็ดเป็นลูกเด็กสีบ่
เฮ็ดบ่เป็นครับปู่
ชื่อว่า
ซื้อครับปู่
เงินว่าบ่
เงินครับ
นั่นอยากได้โชคว่าละบ่ ก็ต้องรอโชคฉันกลัวจะสิชื่อมาเฮ็ด
<laughs> ครับปู่
เพราะฉะนั้นจะบอกผี พูดให้มันถูก ว่าเรื่อง
ครับปู่
ว่ามันพอให้ลูกหลานงงง่าย การเรียนลูกยังแก่ พาลูกหลานได้การพนันแก่จะตายแล้วว่าท่านว่าให้พ่อ ผู้ใดว่าพ่อแกจะตายพ่อแกตั้งนานแล้ว เป็นระดับด็อกเตอร์ผู้แล้ว ว่ามันธรรมดาเลื่อนขั้นเป็นตำแหน่งสูงสุดแล้ว ว่ามันหัวเล็กเล็กน้อยหรือเนี่ย มันเฒ่าแค่แรกแก่แค่แรกก็บ่เฒ่าคือผู้อื่นได้เนี่ยรอตลอดนะเนี่ย
ครับปู่
แข็งแรงแข็งก็พอว่าอย่างแรงนะเรื่อง
บ่แข่งครับ
ถ้าแกเอาใหญ่ก็ได้ นี่แหละบางสิ่งบางอย่างทุกคนมองไม่รู้มองไม่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตนก็จริงนะลูกนะแต่สามารถดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้ราบรื่นและให้ทำได้ ทำได้ด้วยจิตจิตเป็นกุศลไง ก็เหมือนที่พ่อให้แม่ครูสร้างไง กำลังจะสร้างไปเรื่อยๆว่ามันจะยุดทางเรื่อย
ครับปู่
ตราบไหนที่มีแม่ครูอยู่ ตราบนั้นลูกหลานก็จะได้ทำไปเรื่อยๆจนกว่าอายุขัยแม่ครูจะสิ้นเข้าใจไหมลูก
ครับ
อย่าคิดว่าพ่อจะหายตัวไปไหนนะ ถ้าแม่ครูหายตัวไปนั่นแหละพ่อก็หายด้วย <laughs> น่า แต่ว่าแม่ครูพอหายตัวไปง่ายเรื่อง
ครับปู่
ต้องรออายุได้996 ปี
900 ครับ
ต้องรอ996 ปีคุณได้เรื่อง
ครับปู่
มันจะจังจะถึงวาระหน้าที่จะขึ้นแล้ว แต่ขณะนี้แม่ครูต้องอายุให้ยืนยาว ถึง996 ปี นะ เพราะฉะนั้นลูกหลานอย่าคืออย่าข่างอย่ากินอย่าท่านนะแม่ครู ยังเง่าไก่รู้ได้ลูกเด้ออายุแม่ครูได้996นั่นละ จำไว้ให้ดี ว่ามันจะถึงอายุขายง่ายหรอก ว่าแม่มาโอ้ปูหนีแล้วแม่ครูบอกเลยว่าถือว่าแม่ได้ พ่อก็อยู่ด้วยตลอดนะลูก มันเป็นคือเป็นเค้นเป็นสายบุญขององค์แม่ครูที่สะสมสร้างบุญมา ไม่ใช่คนไหนคนใดคนหนึ่งจะมาทำเอาง่ายๆสำหรับองค์ปู่ท่าน ไม่ใช่องค์ธรรมดาด้วยนะลูกนะ ว่ามันของเด่นนะลูกนะของจริง ถ้าของไม่จริงทุกสิ่งทุกอย่างคงจะไม่สำเร็จคงเข้าใจเนาะ แล้วแม่ครูก็ไม่เคยไปเรื่องอะไรค่ะ พ่อก็ให้สร้างของพ่อเอง สร้างไปเรื่อยๆลูกหลานมีจิตใจแท้ศรัทธาอยากเฮ็ดอยากร่วมค่ะ ก็ไม่ว่ากัน คือว่าก็แค้นเคาะขาเพิ่งไปก็เดียวกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะบันดลบันดาลจะให้เกิดขึ้นตลอดไปก็ได้ หรือจะไม่ให้ทำก็ได้ มันอยู่ที่ดุลพินิจผมไม่ดุลพินิจความได้เรื่อง
ครับปู่
มันอยู่ที่ดุลพินิจการกระทำของแต่ละบุคคล ถ้าคนใดคนหนึ่ง พูดแล้วไม่ได้ทำตามคำพูดคำจา มันก็ไม่สามารถจะช่างไปได้ แต่คนที่ รับปากรับคำว่าจะช่างว่าคือเฮ็ดมาคู่ผ้าเฮ็ดก็คือเฮ็ด คนคนนั้นค่อยจะได้พรสิ่งนี้จากองค์ปู่ใหญ่ของเราเข้าใจไหม
ใช่ครับปู่
ว่ามาถึงมาตัวพอหรือเนี่ยว่ามันเด็กเล็กน้อยนะเรื่อง
ครับ
ว่ามันคือ ขี่โต๊ะโต๊ะเรื่อง
ครับ
หากมันกับบ่แม่นเรื่อง
ครับปู่
เป็นต้นเป็นแขนงของเรื่องนะ บ่ไม่ว่าคือเฮ็ดเรื่องเฮ็ดหัวเฮ็ดพ่อว่าเรื่องว่าหัวคือว่าเพิ่นพ่อใจดีแค่จริง คือว่าพ่อ ว่าเรื่องว่าหัวกับลูกหลานคือว่าพ่อว่าเอาจริงแค่บอก พ่อตั้งอารมณ์อย่างนี้ไง อารมณ์พ่อดีตลอดนะลูกนะ แต่อย่าให้พ่อโหดนะลูกนะมันมีบทโหดด้วยเนาะ คนไหนบ่เฮ็ดผิดพ่อคือไปโหดแต่จังไหนเรื่อง
ครับปู่
ตราบใดคือลูกหลานสร้างความดีให้ความดีพ่อคือไปโหดให้ลูกให้หลานคืออย่างไม่ว่าเรื่อง
ครับ
ลูกหลานพ่อกันยังมือค่อยคนใจดีใจบุญ จะไปให้วังใด ให้กันแต่ผู้มันทำผิดกันตัวแม่บ่ได้
ครับ
ทุกมันคิดบ่ได้ ทุกมันไม่สมองน่ะ พ่อเขาด่าฉันตัวยืม
ครับปู่
พ่อเอาจริงได้ยืมง่ำดาน่ะ ตายก็ตายแล้วพวกนี้ฟังได้ก็ได้หรือฟังว่าแล้วหัวทุกข์สิตรงลง ตีแล้วเอาหัวทุกข์สิตรงตีเรียกแล้วว่า บอกเลยกูเรียกว่าหัวขาทุกข์สิตรงขาสิแก่ๆของขากูเป็นของชูนกูว่าบอกเลยตีแล้วท้องชูนอ่ะ ถึงว่าเขานี่ก็ตีเป็นเรื่องได้เรื่อง
ครับปู่
หัวทุกข์คือขาที่ป้างามขามันมือจะขา
ชอบค่ะปู่
แต่ท้องชวนกันอยู่บอกแค่ตีเลย ก็ได้ตีหนักเลยบอกแค่ตีเรื่องกู แล้วมันก็ร้องเอากระเป๋า โอ้ จะมามัวไปหนังแล้วเรื่อง
ครับปู่
โลกมันบ่อึดเนี่ยคือ มึงจะแข่งเงินแข่งข้างเบ้อ ย่างลงไปก็ได้แข่งเงินหมดได้เรื่องเกือบขาด
ครับปู่
แต่ไปชื่อเกือบไปใช้ได้เรื่อง
ครับ
ย่างไปจังเลยเขียนก็จะได้เรื่อง
ครับปู่
หิวน้ำมันเปิดกระชันได้ลูกมันหมดน้ำก็ได้ชื่อกินว่าแมงบ่เรื่อง
ครับปู่
จึงไปจึงมา ง่วง แก้วมาขึ้นแตกขึ้นราวเปลี่ยนใหม่ผัดว่าได้เรื่องบ่แก้วเราเพราะมันแย่ผัดว่า ก็เอาเงินนั่นแหละไปซื้อนะลูกทุกสิ่งทุกอย่างใช้เงินหมดใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นทีมศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมองเห็นไง ว่าทำยังไงลูกร้านค่อยจะสร้างได้ ว่าคือจังไงจะถึงมือเงินมือครับของวัด จังเสียมาทางวัดว่าอารามได้ ก็ต้องเบิกบุญคนที่จะเบิกบุญได้ก็คือใคร ท่านเทพไทยชื่อว่าเพิ่งรับรู้รับทราบเรื่อง ท่านก็เลยพินิจพิจารณาว่าใครจะเป็นสะพานบุญ ให้สำหรับลูกหลานได้ร่วมเพศร่วมค่ะ ต้องเอาคนจริงและคนใจ แล้วก็มีความยุติธรรมในหัวในใจมีศีลมีธรรมพอไม่คิดในใจ ว่ามันมาเขมาขาหรอกดิ งานน้ำข้างก็คือไปให้กันท่านกับว่าได้นะ ให้ไปแล้วก็เมิดคือเก่า เพราะว่าพินิจพิจารณาเข้าใจง่าย
ใช่ครับปู่
เมื่อเขาถึงกินคือข้างมาแล้วปัญญาก็ตามแล้วกลัวเขาพกเขาหอกเหมือนบ่เฮ็ดบ่ถางมันคือได้บ่ล่ะเรื่อง เทวดาฟ้าดินเพิ่นก็เห็นเหมือนได้
ครับปู่
การเฮ็ดการสร้าง ว่าไม่ว่าถือลงลงรับหูรับตาคือกัน พ่อเฮ็ดคู่มือพ่อกับมือหูแม่มือตาพร้อมนะเพียงแต่เว้าได้คือกันเนี่ยเห็นว่าปากเว้าหรือ ว่า คือเรียกเป็นเรียกคือนกเป็นนกคือเงินเป็นเงินผู้ดื้อ คือช่องนั้นเป็นช่องนั้นครบอยู่อย่างเรื่อง
ครับปู่
พ่อตกใจหมดเลยเห็นมันคู่ผ้าไปนะง้อไปเอาช่องพ่อไปจำไว้น้องว่า แค่อึดผ้าไปยืนสายจะเท่า พ่อเขาไปแค่นั้นน้องแต่คู่เอานั้นไปจำมือน้องว่า ก็มาเบิ่งนั้นคือเก่าอยู่เรื่อง ครบแปดประการเรื่อง
ครับปู่ ครบแปดประการ
ครบแปดประการ ครบคือบ่ผิดหรอกบ่ผิดบ่ผ่านหรอกคือนึกพิจารณาแล้วเนาะคือเนาะ
ครับปู่
ว่ามาคู่กับว่าจะคือเป็นผู้คือเบ้อพ่อกับเบิ่งดูดอกขึ้นว่าก็ได้ เราไปจำร่องเบิ่งคือร่องเฮียนได้บ่
มันมาขึ้นอยู่ปู่
ไปคือข้าว พ่อจ๋า ช่วยลูกด้วยพ่อก็ชี้เรียนเด้อ พ่อไม่เอา พ่อลาก่อนพ่อไม่รับตกนะ น้ำตกปูตาฉายาเจ็ดแปดเรื่อง
ครับ
พอรอดเห็นว่าพอรอด
ครับปู
เกือบมันมาคู่อะไรเกือบพอรอด เดี๋ยวพ่อจะไปก็ใจบาดาลอยู่
ครับปู
ลูกหลานโชคดีนะลูกเนาะ
ครับ
โชคดีเพราะน้ำปกปูตาเกตเปิดเกตเปิดฉายาน้ำปกปูตาเกตเปิดขอปูตา997ได้ยินไหมเรื่อง
ได้ยินครับปู
พ่อเบาเรื่องเมื่อวาน
ครับ
จ้าปู่
นะ
ครับ
แต่ว่ามือสิเปลี่ยนแนวว่าไว้เรื่อง
กับ โจรปล้นมาม่าปู่
เกิดปมมาเก่าคือแปลว่ามาก่อนเวลาเกิดพ่อเฮ็ดจังไงบ้าง
มาอยู่ไสปู่กล้อง
ก็เธอเฮ็ดจังไง เอาคือเฮ็ดไปไปนั่งบ่ มันเปิดไรก็บ่ได้เรื่อง
ครับปู
เปิดแล้วพ่อก็คือจะไปยุติบาดาลคือว่าน่ะ เอาไม่คู่ไปนั่ง หาบ่เห็นเรื่อง ตรงนี้ปะเนี่ยก็บ่เห็นเด้อคันพ่ออำพรางเนาะพ่ออำพรางเรื่อง
ครับปู ครับ
คือเขาอำพรางคดีเรื่อง
ครับปู
ถ้ากันก็บ่เห็นเรื่องคำว่าอำพราง อันนี้แม่คู่กันพ่อก็คืออำพรางแม่คู่ที่บ่อำพราง แม่คู่นางเอกเปิดก็คืออาจจะไม่เห็นเพราะว่าพ่ออำพรางนะลูกมันเปิดเครื่องไข่เรื่อง ลูกร้านกับแม่คู่ไปข้างนอกเรื่องกูก็บ่ถูกคือกันเนาะ พอชื่อว่าเรื่อง
ครับปู
แต่สำหรับพ่อยืมมาอำพรางเนี่ย ปล่อยเนี่ยเรื่องปล่อยคือเราเรื่อง
ครับ
ผู้ใดคือว่าเนี่ยก็ตาม พ่อเป็นคนมึนจักหน่อยเรื่อง เป็นคนดื้อรั้นจักหน่อยห้ามบ่ค่อยอยู่ขั้นคนห้ามพ่อยังมุทะลุรู้กันเรื่อง
ครับปู
ขั้นพ่อห้ามพ่ออยู่เรื่องบ่ค่อยมุทะลุรู้กันก็ได้ แต่ว่าถ้าห้ามพ่อไม่ได้นะพ่อจัดเลยเนาะ มาเปิดกระข่างกระข่างลูกรักก็คือได้คือกระข่างบ่ครับบ่ให้ แม่งบอก
ครับปูบ่ได้ได้สร้างครับปู
อ้าวแม่งดูเองได้ไปคลองปากแต่ว่าก็คือบอกเลยก็ได้บอกคือบอกไม่เคยงานบอกเรื่อง จะพวกจะเกิดได้เรื่อง พ่อกับพ่องานบอกได้เรื่อง มาเปิดกระข่างเนาะ
ครับปู
ถ้าว่าให้แต่ว่าให้แบบมือถือจังไหนว่าผ้าลูกผ้าหลานกับพนันว่าท่านเรื่อง
ครับปู
เดี๋ยวจะไปจะวางเนาะ ผู้ใดบ่เล่นกับพันก็นั่งเฉยๆไว้กูหาละว่าต้องเล่นดอกจะเล่นเด้อ มันจะรู้ว่า ให้พวกเขาเล่นกับพนันเขาด้วยเนาะเนาะ
ครับปู
ลูกพ่อมีแต่นักลงทุนใหญ่เลยเนาะเนาะ
ครับ
นักลงทุนเรื่อง นักลงทุนผู้หญิงง่ายพอใจก็ง่ายพอเรื่อง
ครับ
บ่ยอมถอย กูไม่ได้ว่ากูสู้ต่อกูไม่แคร์กูไม่แคร์กูแค่พ่อกูคนเดียวกูนะ กูแค่พ่อกูคนเดียวก็คือยังไม่ได้ใจพ่อ เอาเด้อ เอาเด้อ เมื่อวานนี่เรื่อง
ครับปู
ได้ใจพ่อนะ ผู้ใดถึงไม่ได้ใจพ่อปันครับครับ ลูกหลานมันก็คู่ใจดีคือกันนะเรื่อง
ครับปู่
มักมัวคือกันเนาะยืมเนาะ
ครับ
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวย นางรำไพ30 บาทนะในว่ายืมหนังมือเลย
ครับปู่
นางคำแพงสามทอง50 บาทเอาคือว่ามือสามทองคือหาซื้อ สามทอง50 บาทแล้วเนาะ
ครับ
นางเพ็ญประภา นางนายงามพบกับนางนุชนาถ แล้วก็นายอีหยังบุคืออาญากว่าเรื่อง
ยากคือที่ปู่อยู่สะกดอยู่
อีหยังกริดริพึ่งอีหยัง กริดพึ่งมันอีหยังมันคือว่างาน
ยิ้มก็ให้ยาวอ่านอ่านได้
ก็มันจะเขียนเปิดกระเพาะอ่านบ่ออกว่าค่ะ
เขียนตามเพิ่นนั่น
นางมณีพร้อมกับ นางนงนุชนางภาวินีนางสุนิชาและก็นิตยา นางรัตนาพรนางปียนุช รวมบุญมาน้องเนาะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพแรง อันนี้นาง วาลูกหนึ่งมูลสารเนาะเอารวมบุญมาทางของแตงโมพารวยเอาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ถึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอาติดตามไปเรื่อยๆจะได้ข้อคิดเยอะๆพอคิดว่าอึดพออยากลืม
ครับ
พอถึงมือเรื่อยๆลืม
ครับ